คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปที่มหาวิทยาลัยเกริกกันดีกว่านะคะ ล่าสุดค่ะมีการจัดโครงการนะคะเขาเรียกว่าปัจฉิมนิเทศบัณฑิตประจำปีพ.ศ. 2563 ค่ะ ไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ เชิญชมสกู๊ปค่ะ
ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปัจฉิมนิเทศบัณฑิตประจำปี 2563 ซึ่งมหาวิทยาลัยเกริกจัดขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาได้มีความรู้และแนวทางในการก้าวสู่โลกภายนอกซึ่งหมายถึงการเข้าสู่วัยทำงานโดยมีรองศาสตราจารย์สุพัฒน์ธีรเวชเจริญชัยรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเข้าร่วมงาน ในงานปัจฉิมนิเทศบัณฑิตประจำปี 2563 ครั้งนี้นักศึกษาได้รับฟังบรรยายพิเศษจากคุณอนงนุชมีสิริผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 9 ในหัวข้อสมัครงานอย่างไรให้ได้งานหลังสถานการณ์โควิด -19 และแนะแนวเกี่ยวกับในโครงการ Co-Payment จ้างงานเด็กจบใหม่รัฐช่วยเสริมเอกชนช่วยสร้างซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือการจ้างงานให้ผู้จบการศึกษาใหม่ได้มีงานทำและช่วยเหลือสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องและงานนี้ยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทต่างๆมาออกบูธเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาจบใหม่ได้สมัครงานกันถึงที่ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกริกที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆทั้ง 3 ท่านได้แก่คุณวาสนาทิพย์สุวรรณที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาและกรรมการผู้จัดการบริษัท ดรีมทีม เน็ตเวิร์ก จำกัด เรืออากาศโทมานะพวงเจริญและคุณเอกรัตน์พัฒนาชูมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับน้องนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ในการเสวนาพิเศษหัวข้อพี่เล่าน้องถามอีกด้วย
เราต้องการจะย้ำว่าบัณฑิตทุกคนที่ออกไปทำงาน ต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นบัณฑิตของตัวเอง และเชื่อมั่นว่า งานการที่เราได้รับมอบหมายนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และเราทำได้อะไร ผมคิดว่าการสร้างขวัญและแรงจูงใจให้กับตนเองนั้นสำคัญมากและน่ายินดีที่มีหน่วยงานต่างๆให้ความสนใจที่จะมาแนะแนวเพื่อรับสมัครคนไปทำงานด้วยก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายต่างๆขอขอบคุณศิษย์เก่าที่ดีเด่นแล้วก็สละเวลามาให้ความรู้ความคิดแก่บัณฑิตรุ่นน้องครับขอบคุณครับ